ไปดิ ว่าไง
ไปจ่ายตังค์เหรอ
ไปจ่ายตังค์คนมา
ไปคนไป
คนไปคนไป อะไรเนี่ย พอไหมเนี่ยวันเนี้ย ไป
ตังค์มาเข็นรถลูก
เข็นรถลูกไปไหนล่ะ
เออ
หยิบไปใส่รถ ไป
ไป
เข็น
ไปเข็นดึงดึงดึง
ช่วย ดึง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 
เอากระตังไปดึงลูก
ดึงปลายนู่น
โอเค
โอ้จะปล่อยหลานไปอย่างนั้น
ดูทางดูทางทางดึงหน้าเออ
ระวังข้างหน้า ดึงข้างหน้าระวัง
ต้องหักหลบสิคนอยู่หน้าน่ะเออ เออเนี่ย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 มาทางนี้ก่อนเออเออ เนี่ยเออเป็นไง เลี้ยวได้ปะ716 9508 ค่อยๆค่อยๆ
เอาเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ใช่
เดีย
สามลัง
ให้กระตังหยิบพวกนี้ไม่ได้ แล้วไป
ไปที่รถหนึ่งใช่ไหม
ครับ อันนี้จะซื้อไปกินหรือซื้อไปขายวะเนี่ย
จัดมาแล้ววันนั้นจัดมาแล้ว
วันนี้รับรองจัดมัน
วันนี้จัดอีก
สรุปจะเอาไปกินหรือเอาไปขาย เอาไปกิน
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 เอาไปกินอย่างเดียว
ไม่รู้จะพอหรือเปล่า
ไม่รู้จะพอหรือเปล่า
3 วันไม่รู้จะพอหรือเปล่า
ไปกลับ
ถ้า3 วันไม่พอก็น่า2 วัน
จัดใหม่
ไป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 เดี๋ยวจัดใหม่ไปไปไป
ไม้น้ำเดี๋ยววะ หายเลย วันนี้มีคาราบาว แช่6 ขวดมันไปเดี๋ยวเอาพอ
เออเด็กกินได้ เด็กกินไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แอลกอฮอล์
ก็เอาเล็กไปเหลือ ไม่ทำ แอลกอฮอล์ไหม
หมดไหม
หมดแล้ว
หมดแล้วก็เอาโค้กกลับไปนั่นลงมา <coughs> กระตังเอาโค้กกับอิชิตันมาใส่ <coughs> เอาคาราบาวมาใส่
ไม่หรอวะ
เอาคาราบาวมาใส่ไอ้เจ๊
ถ้าแถวใส่ให้หกขวดกินอะไรข้างใน
หกขวดอ่ะงั้นก็ใส่น้ำแข็งมาก่อน
นั่น
พอก่อนคาราบาวพอก่อนไหม
พอ
เอามาใส่เลยมา
ลบไป
มาแล้วกันวะ เอาโน่นน่ะน้ำอัดลมอ่ะ
กินตัง
โค้กกับนั่นน่ะ
แม่ง หัวนะพี่
เอาอิชิตันกับโค้กมาใส่
พวกมาใส่เบิร์ดเป็นเลยบ้างเบิร์ดมาใส่เบิร์ดรถ
ใส่หมดเลยอิชิตันด้วย
ของมันเหมือนกัน
ยกมาที่ละยกมาที่ละยกมานี่เลย
เปิดไม่เป็นไง
ระวังแตก
นี่ก็ใส่ครึ่งนึงก็ได้ใส่เบิร์ดก็วางข้างบนนี่
แพ้ หลบหน่อย
มันเรื่องทาง
ใส่เลย
เดี๋ยววันนะครับ
หยิบวางหยิบวางเลยไม่เป็นไรหยิบวางเลยวางเลยไม่เป็นไร
มาเอาใส่
ใส่ให้หมด
โอ้
เทเลย
ว่ามันหลายพวกแล้วนะเพราะก่อนแบง
ไอ้เนี่ยใส่เลยอีตันใส่ไป
หลายพวกนะคุกนะเพราะก่อนแบงมันหลายพวก เอาไปต่างหากไปใต้เตียงมันหลายพวก
ไปไว้ใต้เตียงก็ได้ครับ ไปใต้เตียง
มันก็สวย
ใช่ยังไงครับมันจะทันคน
มีทุกระบบมีทุกยี่ห้อ
พออย่าง
ทั้งของเด็กของผู้ใหญ่ นะ มันบ้อนกินแล้วอันนี้มันอาบ
อาบแล้วเนี่ยไม่ได้กินแล้วอาบแล้วเนี่ย
ไม่ได้กินแล้วยกไป
สู
ยกไปไว้ใต้เตียง
วัดกลัวเข้าเหล้ากูก็ซื้อโอ้ย <laughs> อันนี้ของอาทีเอาของอาทีนี่ไปแช่ในตู้เย็นในบ้าน